คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดอุดรธานีจัดประชุมคณะกรรมการครั้งที่ หก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานการประชุมเพื่อติดตามสถานการณ์และพิจารณามาตรการในการป้องกันสำหรับประเด็นในการหารือในวันนี้นะคะ คือมีการประชุม มีมติให้งดการจัดการเรียนการสอนในสถานที่รับเลี้ยงเด็ก ศูนย์พัฒนาเด็กปฐมวัยออกไปอีกระยะหนึ่งค่ะ ส่วนร้านอาหารเครื่องดื่มที่ผ่านการประเมินมาตรฐานชาพลัสและ โควิด Free Setting สามารถจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านได้ไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด นาฬิกายกเลิกการตรวจ เอ ที เค ที่ท่าอากาศยานสถานีรถไฟ และสถานีขนส่ง และขอให้ผู้ที่เดินทางมาจาก เก้า จังหวัดพื้นที่เสี่ยง ลงทะเบียนโปรแกรม โควิด Watch Out แจ้งผู้นำชุมชน กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน อสม ตรวจสอบการรับวัคซีนตามเกณฑ์ นอกจากนี้ยังมีมติอนุญาตให้ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ไม่มีอาการ และผู้สัมผัสเสี่ยงสูง สามารถเดินทางมาจากที่กักตัวเพื่อมาสอบแข่งขันบรรจุครูผู้ช่วย ในวันที่ ห้าถึงหก กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ได้ โดยให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีร่วมกับสำนักงานพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตหนึ่ง ทำตามมาตรการที่กำหนด เนื่องจากการสอบครูผู้ช่วยจัดสอบ หนึ่งถึงสอง ปีต่อครั้ง หากผู้ที่ติดเชื้อและผู้สัมผัสเสี่ยงสูงไม่ได้สอบ ก็จะเสียสิทธิ์ในการสอบแข่งขันในครั้งนี้ โดยสถานที่สอบมี สี่ แห่งค่ะ คือโรงเรียนอุดรพิทยานุกูล โรงเรียนอุดรพิชัยรักษ์พิทยา โรงเรียนบ้านหมักแข้ง และโรงเรียนอนุบาลอุดรธานี ไม่ให้ผู้ติดเชื้อและผู้สัมผัสเสี่ยงสูงไปปะปน จะต้องจัดสถานที่สอบแห่งที่ ห้า ขึ้นมาเฉพาะ จัดรถป้องกันการแพร่เชื้อไปรับส่งจากบ้านมาสถานที่สอบ จัดหาอาหารกลางวันให้รับประทานเฉพาะ พ่นยาฆ่าเชื้อห้องสอบ และจัดเจ้าหน้าที่ของสาธารณสุข ร่วมควบคุมการสอบ ซึ่งจะมีผู้สอบทั้งสิ้น สามพันเจ็ดร้อย คน คาดว่าจะมีผู้ติดเชื้อและผู้สัมผัสเสี่ยงสูง ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย คนค่ะ
นะก็ถ้าดูโดยรวมก็ยังพบผู้ติดเชื้อที่อยู่ในชุมชนอยู่จำนวนมากเช่นเดียว